สวัสดีครับ ติดตามลุยข่าวร้อน สิบห้า นาฬิกานะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ตามกันต่อกับการแข่งขัน Super Trader ซีซั่นที่ สอง รอบ สิบห้า คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งแข่งขันกันมาวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดการแข่งขัน บรรยากาศล่าสุดในช่วงบ่ายนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากคุณธนวรรณรายงานสดจากสตูดิโอเดอะโค้ดบางนาครับ
Super Trader Thailand ซีซั่นสอง รอบ semi-final
กลับเข้าสู่ช่วงของการ live trade นะคะในโครงการ Super Trader Thailand Season สอง ค่ะ คุณก้องคะช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการเข้าสู่การเปิดตลาดในช่วงภาคบ่ายนะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยไม่รู้ว่าแต่ละคนผลสรุปเป็นยังไงกันบ้างนะคะแนน
ใช่แล้วครับ อ่าต้องบอกว่าในภาคบ่ายนี้นะครับเปิดไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันยังคงนั่งกันสีหน้าเคร่งเครียดนะคุณหมวยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปอัปเดตคะแนนกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ อ่ามาแล้วนะครับนี่คะแนนของเรานะฮะ จากภาคเช้ามาถึงภาคบ่ายตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง กลุ่มผู้นำก็ยังคง อยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับก็มี
มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ปรับนิดหน่อยเล็กน้อยเองนะครับเป็นกลุ่มล่าง นะครับผม
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันคุณหมวยนะครับว่าในภาคบ่าย ขอคำแนะนำจากโค้ชหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นตัวแดงหลายคนเลยนะจะแก้เกมยังไงกันดีคะเนี่ย
นะครับ อ่าใช่แล้ว ต้องบอกว่าวันนี้ตลาด bullish แต่ทำไม
นั่นน่ะสิ
ผู้เข้าแข่งขันยังแดงกันอยู่นะครับมาที่แชมป์เก่ากันเลยดีกว่าโค้ชเจนยังไงดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเล่นอย่าง
แนะนำยังไงดี
ถ้าเกิดเล่นอย่างนี้กลับไปบ้านดีไหมคะ
กลับบ้านเลยเหรอครับเพิ่งจะเทรดได้ครึ่งวันเองนะฮะ
คือดูว่าเซ็ตบวกสิบกว่าจุดแล้วเธอถ้าเกิดเล่นได้ขนาดนี้จะเรียกว่าเป็น super trader ได้ยังไง ถ้าคุณเล่นได้แค่แบบป๋องแปงเล่นแบบเหมือนเด็กเล่นอะฮะ
โอ้โห นี่เขาเทรดกันหน้าเคร่งเครียดคุณบอกเด็กเล่นอ่ะหยุดความร้อนแรงตรงนี้ก่อนพี่ซันยังไงดี
คือโค้ชเจนจะไป กล่าวโทษผู้แข่งขันกันก็ไม่ถูกนะครับ
ครับ
เพราะว่าตลาดวันนี้จริงๆแล้วมันเปิด gap ขึ้นนะครับ
อืม
หลายๆตัวเนี่ยมันขึ้นแล้วมันก็ไป stun
ครับ
นะครับ ก็ผมเชื่อว่า ทุกคนยังเทรดด้วยความกลัวก็จริง
อ่ะครับ
แต่ก็ อุตส่าห์สู้กันมาตั้งหกเดือน
อ่า
ก็ต้องอยู่กันต่อนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
นะครับจะมากลับบงกลับบ้านอะไรกันง่ายๆไม่มีนะครับ
ใช่ ไม่มีที่ไหนที่เขาจะไล่ผู้แข่งขันออกออกกลางอากาศนะครับ
มีที่นี่แหละครับ
ค่ะ
Super Trader ของเราเนี่ยแหละฮะ
เอาล่ะเราไปฝั่งของโค้ชเป๊กกันก่อนนะคะ
อ่ะทางด้านนู้นบ้าง อ่า
ครับ ก็ผมมองว่าอย่างนี้ คือจริงๆตอนตอนที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็ดูดูตลาดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วเราเห็นว่าหลาย ๆ ตัวค่อนข้างมีสัญญาณซื้อ
ครับ
หลายตัวคือเยอะด้วย แล้ววันนี้วิ่งหลายตัวอย่างที่อย่างที่โค้ชเจนบอกว่ามันบวกกันไปสิบกว่าจุดทำไมถึงบวกกันน้อย
ครับ อ่า
หรือยังไม่มีการ take action
อ่า
ผมรู้สึกว่าตอนตอนนี้เนี่ยความรู้ความสามารถแต่ละคนน่าจะพอๆกัน
ครับ
สิ่งสำคัญนะวันนี้นะครับวันแข่งวันแรกอยู่ที่ใจ
ครับ
วันแรกทุกคนผมเชื่อว่าไม่อยากติดลบ เพราะถ้าวันนี้ติดลบหรือแพ้เนี่ยมันจะส่งผลต่อ
อืม
mindset ที่การเทรดที่เหลืออีก สี่ วันเพราะฉะนั้นเลยเลยดูเป็น
ครับ
play safe ไป ส่วนตัวผมถ้ามองบรรยากาศ
อืม
ถ้าเทียบกับซีซั่นหนึ่งที่แล้ว
ครับ
ก็ก็จะคล้ายๆกับพี่เจน คือว่าค่อนข้างผิดหวัง
อืม
เพราะว่าคือมีคนบวกก็จริงแต่บวกก็ไม่เยอะ
อ่ะ
ลบกับลบนิดเดียว คือเหมือนประมาณ
เฮ้ย
play safe ค่อนข้างเยอะพอสมควร
พวกพวกคุณฟลุกหรือเปล่าที่เข้ามารอบนี้
คือเอ่อผมผมชอบคำหนึ่งที่โค้ชเจนบอกว่าเอ้ยมันมันยังดูไม่ค่อย super trader นะ
อ่า
อื ม
มันยังดูไม่ค่อย super trader เพราะถ้า super trader
ค่ะ
มันมันไม่ใช่แค่เทคนิคการซื้อขายแต่
ครับ ครับ
super trader คือคนที่ใจมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
ผมฝากไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงนี้แล้วกัน
นะ
ยังต้องสู้อีกหลายวันนะคะมาทางด้านของโค้ชไก่บ้างค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็จริงๆต้องให้กำลังใจผู้แข่งขันทุกคนนะคะ
อ๋อ
เพราะว่า คือทุกคนเนี่ยเข้ามาในรอบนี้ได้ฝ่าฟันมาจากคนพันกว่าคนนะคะ ซึ่งทุกคนเก่ง แต่ว่าครูเข้าใจว่าทุกคนกดดัน แล้วก็กลัวว่าถ้าวันแรกเนี่ยติดลบไปเยอะๆ แล้วจะดึงกลับมาไม่ได้
อืม
นะคะ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะของการเทรดที่แบบ play safe สำหรับตัวเองมาก ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เรายังมีเวลาเหลือในการแข่งอีกหลายวันนะคะ ก็คือเป็นแก้เกมกันในวันหลังก็ได้ แต่ว่าวันนี้ขอให้เต็มที่ให้ทุกคนเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็
ก็ครูไก่นี่จะมาคนละแนวเลยนะ
แนวนางฟ้ามาโปรด
เป็นแนวใจดีจากคุณครูนะก็ให้กำลังใจกันไปนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
เหลือกดดันกันน่าดูมีผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่ยังไม่ได้ action ไหมครับ
มีไหมคะ
มีไหมครับแสดงตัวนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้เคาะเทรดบ้างคะ
ไม่มี ไม่มีนะครับ
ไม่มีแล้วนะคะ จากช่วงภาคเช้าเนี่ย
อ่าแสดงว่ามี action กันแล้ว
มีสอง สองคนค่ะ
นะครับเปิดบ่ายมา
ก็เลยแดงเพิ่มขึ้น
ตลาด แน่นอนครับจากอันดับที่เราดูนะครับแต่ยังเล็กน้อยคุณหมวยยังยังยังสรุปไม่ได้นะตอนนี้นะครับผมยังไงไปลุ้นกันต่อภาคบ่ายดีกว่านะครับว่าปิดตลาดเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วง ค่ะ ต้องมาดูกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็สามารถที่จะติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube แล้วก็เว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ที วี ได้ด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ในช่วงของการเทรดกันต่อค่ะ แต่เราจะกลับมาอัปเดตคะแนนกันอีกครั้งในช่วงตลาดปิดค่ะ
Super Trader Thailand ซีซั่นสอง รอบ semi-final